โอ้ยไม่ต้องดังอะไรขนาดนั้นนี่ค่ะวันนี้ อาจจะมีเสียงเบอร์รี่ แล้วก็มาดูว่าอันนี้ค่ะก็คือจุดจบในแต่ละด้านก็ ดูนะ แต่ว่า จุดจบ ค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะมันจะมีฉากจบมีภาพไปแต่ว่าฉากจบที่แท้จริงก็ยังไม่เปิดนะคะก็คือนี่อันสุดท้ายเลยโอเคเราจะมาเริ่มแต่ chapter แรกนะคะ เพิ่งรู้นะเพิ่งรู้จริง ไม่ใช่ แต่ค่านะก็คือเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้ที่ ต้องฆ่าโคโคนะอันนี้คือได้ ถ้าฆ่าโคโคนะอันนี้โอ้ยเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนะคะถุงเท้านี้ไปได้มาอย่างไรกัน นะ ถ้าเอาเหมือนโคโคนะ แล้วก็เอาอุปกรณ์นะคะก่อนนะ ค่ะแล้วก็ไปหาโคโคนะ ไปหาโคโคนะกัน ดินเงียบหน่อยเงียบเงียบ นะโอเคเราก็จะเข้าไปฆ่าโคโคนะกัน โป๊ะเขาให้ นะคะ แล้วก็ทำการขุดเรียบร้อยนะหลังจากนี้ ติด โคโคนะฮารุกะ โอ้ยกว่าจะไปได้ โอ้ลืมไป เสียงเพลงดังไป หรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อโทษ เสียงเพลงดังไปแน่เลย ค่ะเดี๋ยวเกจะบอกนะการที่เอาถุงเท้าฮารุกะมาได้ยังไงก็คือ เอา ฆ่าหัวม่วงโอ้ย เกเคยเกฆ่าไปแล้วก่อนอันนี้ลองไปลองดูทำให้หมดแล้ว คือฉากจบทั้งหมดแล้วนะ ทำไมก็ไม่ได้จบหรอกก็จะเป็นศัตรูหัวใจอยู่เรื่อยๆมีศัตรูใจอยู่เรื่อยๆนะ ชับ เดี๋ยวจะมีให้ดูท่าตายของหัวม่วงอย่างอนาถเพ แบบเซ็กซี่มากนะคะโอเค ไปแล้วก็ไปแค่ไปสารภาพพาดรักกับลูกพี่กันนะคะ ปมตัวมันหัวม่วงหัวม่วง เมอรี่เล่นได้ปะ
พี่น้อยนะไม่
ค่ะแล้วก็อย่างนี้เข้าไปเลย รุ่นพี่ก็จะอยู่3/1ใช่ไหม เมอรี่อย่าเล่นแม่โอ้ยโอ้ยเมอรี่คิดตันออกเวทีเดีย เอ้ายังไม่มากันเลย ฉันต้องเรียนก่อนแน่เลยอุ้ยตามคนนี้ไปเพราะคนนี้เขาจะไป ทางเดียวกับรุ่นพี่นะคะ โอ้ยยุ่งดังขนาดนี้ โอ้ย เมอรี่ พี่เกดกำลังเล่นอยู่ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วแหละอยู่ตรงนู้น พี่ตรงนู้น ช้าจริงช้าช้าช้า นี่นะคะรุ่นพี่ โอ้ my god รุ่นพี่คนนี้นะไม่ใช่คน เชฟโอ้ทำไมเดินไม่ได้อ่ะ เอาเฮ้ย โอเคไปสารภาพรักเลย เฮ้ยกินอะไร มาดิ โอเคนะคะเขาก็บอกอย่างนี้ไปอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างงู้นนะคะ เขาบอกไปพี่ว่ายังไงอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็จะตัดเป็นภาพนี้ ออกมาจากห้องแล้วก็ คุยกันคุยคุยคุยกันไปอยู่อินเดลก็ ทำดับกาแฟลอน โอ้ sorry นะประมาณนั้นแล้วก็ รุ่นพี่ก็ ชอบไม่ชอบปะรู้ โฆษณา ค่ะแล้วก็ฝันว่าคุณคนนั้นเนี่ยอยู่กับรุ่นพี่ ข้างบนดาดฟ้านะคะโอเค อันนี้ก็จะเป็นตอนค่ำคืนเหมือนกับฝันหรือเปล่านะประมาณนั้น เดี๋ยวจะมาสอนท้ายนะคะว่า อุ๊ยลืมเก็บก่อนนะคะก็เราก็ต้องเข้าไปนู่นตรงนู้นเลย มันก็เราฝันหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ คลิปนี้อาจจะมีต่อหลาย part นะคะทำอันนี้เสร็จก็จะตัดไป part หนึ่งเลย ขึ้นบันไดนะคะ part ที่น่าจะเป็น part ที่2 part ที่3นี่แหละจะบอกว่าการเอา ตังไปซื้อรองถุงเท้าอะไรพวกนี้แล้วก็เอาถุงเท้าโคโคนะมาอะไรพวกนี้ได้ จะทำอย่างไรเดี๋ยวจะมาบอก อ๋อนี่ไงเขาปกติอยู่ตรงนู้นนี่นาดาดฟ้า ค่อยมาบอกกันทีหลัง แล้วก็เปิดอายุปุ๊มาป้าเขาให้พี่ไม่จับ
โหหนังดีครับ
แล้วก็จะตัดไปภาพนี้นะคะ ยังได้ฝันนะจริงก็ค่ะโคโคนะฮารุกะเอาเลย ฮารุกะไปแล้ว ก็จะตัดมาภาพนี้นะครับแล้วก็มีนักเรียนใหม่มา พี่ก็โอ้ my god นะคะแล้วก็พี่ก็สนใจ แล้วก็ โกรธมากมาย อีกแล้วสินะ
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 อีกแล้ว
อีกแล้วสินะ อาวุธก็จะเปลี่ยนไปด้วย อาวุธปกติตรงนี้มันไม่มีแต่ครั้งนี้มันมี ก็คือจอบนั่นเอง มันทำให้เรายากขึ้นนะคะ ว่าปกติเดี๋ยวเล่น chapter นี้เสร็จ chapter เท่าไหร่แล้วอ่ะ chapter ไอ้หยุดแค่ part นี้ part ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวดูก่อน chapter โอเค ตอนนี้นะคะก็จะมา เดี๋ยวตอนนี้ chapter ที่ เดี๋ยวค่อยคิด ในการที่เอาถุงเท้าโคโคนะมาได้ก็คือเราจะเข้าไปในเสื้อผ้านะคะแล้วก็เข้านี่ไงเราเข้าโคโคนะได้เราก็จะได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นสตูหัวใจเมื่อกี้ก็ได้โมเบลเนาะก็ซื้ออันนี้ซื้ออันนี้ไปแล้วนะเป็นแมวน่ารักน่ารักแต่ไม่ใช่ แล้วก็ซื้อได้เพราะว่าตอนนี้มีตังค์อยู่60แล้วเย่เย่เย่ นะคะ แล้วก็ทำให้ได้เงินก็คือต้อง เล่นไหนเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมาเล่นซ้ำได้ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวดูวันนี้พรุ่งนี้นะคะ